الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وبعث نبيين مبشرين والمنذرين وأنزل معهم كتاب بالحق ليرشدوا الناس إلى سبيل الهدى ويخرجهم من الظلمات إلى النور وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بعثه في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياتهم ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الداعين إلى سبيل ربهم بالحكمة والموعظة الحسنة ورضي الله عنهم أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. โอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาทั้งหลายครับ พี่น้องจงมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งไหน อย่างไหนก็แล้วแต่คำสั่งใช้ใดๆก็แล้วแต่ขอให้พี่น้องนะครับถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับ การยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับการตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือการถือปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ นะครับไม่ว่าเป็นคำสั่งใช้ที่มีลักษณะที่หนักหรือคำสั่งใช้ที่มีลักษณะที่ไม่หนักสำหรับเราก็แล้วแต่แต่ทุกๆคำสั่งใช้นั้นเราจะต้องถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับนั่นคือเป็นลักษณะหนึ่งของการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเช่นเดียวกันคำสั่งห้ามใดๆก็แล้วแต่นะครับขอที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีการห้ามเราไว้นะครับให้เรานั้นออกห่างหลีกละเว้นนะครับถือว่าการกระทำสิ่งของดังกล่าวนั้นเป็นการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่มีการอธิบายถึงคำว่าผู้ที่มีการยำเกรงคืออิมติซาลุนอาวามิลีวะจตินาบุนนาวาฮี บุคคลที่ถือปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้และบุคคลที่ออกห่างไกลจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามแสดงว่าเขานั้นเป็นผู้หนึ่งที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หากเราเป็นคนหนึ่งครับที่มีการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนที่สุดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาในอายะกุรอานให้กับเราว่าอินตัตตะกุลลอฮะยะอะละกุมฟุรกอดา หากเรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺจะให้ซิฟัตหนึ่งกับเราลักษณะหนึ่งกับเรานั่นก็คือลักษณะของการฟุรกอน ฟุรกอนก็คือการจำแนกแยกแยะระหว่างความจริงกับความเท็จนะครับเราสามารถที่จะรู้ว่าคำสั่งไหนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับคำสั่งทุกๆคำสั่งนั้นคือความจริงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับเราเรารู้ว่าอะไรคือฮัก อะไรคือบาเตนนะครับ และขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะแยกได้ว่าอะไรคือฮักอะไรบาเตนพอเราแยกได้อย่างนี้แน่นอนที่สุดชีวิตความเป็นอยู่ของเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับในโลกนี้แล้วก็โลกหน้าสังคมของเรามัชารักัตของเรานะครับรวมไปถึงในกลุ่มองค์กรของเราต่างๆนะครับเมื่อหนึ่งเมื่อใดก็ตามที่ทุกคนมีคำว่าฟุรกอน ทุกคนมีการยำเกรงแล้วก็นำไปสู่การฟุรกอนนำไปสู่การแยกแยะได้ระหว่างความจริงกับความเท็จนะครับเราทุกคนก็สามารถที่จะอยู่ได้อย่างสงบสุขแต่ในมุมกลับกันนะครับหากเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีความยำเกรง และในสถานที่สังคมสังคมหนึ่งขาดซึ่งความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนที่สุด ซิฟัตการฟุรกอนก็จะไม่เกิดขึ้นดังที่อัลลอฮฺได้สัญญาเอาไว้นะครับแน่นอนที่สุดในสังคมในองค์กรหนึ่งในหมู่บ้านหนึ่งในชุมชนหนึ่งก็ต้องมีปัญหาตามมาก็คือไม่สามารถแยกได้ว่าอะไรคือความจริงและอะไรคือความเท็จ ด้วยเหตุผลนั้นดังกล่าวนั้นทุกๆวันศุกร์เขาจะต้องมีการตักเตือนเราถึงการยำเกรง ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการยำเกรงนี้แหละครับจะนำให้เรานั้นไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลลอฮฺว่าอุอิดดัตลิลมุตตะกีนอันญันนะตุอุอิดดัตลิลมุตตะกีน สวรรค์นั้นอัลลอฮฺได้จัดเตรียมไว้ให้กับผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนั่นคือสัญญากับอัลลอฮฺซุบฮานะสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มอบให้กับผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และกระบวนการที่นำให้สู่การยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันมีหลายขั้นตอนมันมีหลายกระบวนการแต่ส่วนหนึ่งที่เราจะต้องถือปฏิบัตินะครับที่เราจะต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวันที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรานะครับนั่นก็คือลักษณะการอยู่ร่วมในสังคมนะครับในปัจจุบันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบเทคโนโลยีให้กับเราได้มอบการสื่อสารให้กับเราได้มอบระบบการติดต่อให้กับเราได้สามารถเชื่อมต่อได้ระบบทั้งโลกวันนี้เรานั่งอยู่ที่สถานที่แห่งนี้เราสามารถที่จะส่งข้อมูลข่าวสารไปยังประเทศอื่นๆในใช้เวลาเพียงแค่คลิกครั้งเดียวแค่กดครั้งเดียวก็สามารถที่จะส่งข้อมูลข่าวสารได้ นั่นถือเป็นเนียมัตอย่างหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้กับเรา ไม่เหมือนกับย้อนกลับไปในอดีตกว่าจะส่งสื่อข่าวสารซึ่งกันและกันแต่ละครั้งเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นข้ามคืนข้ามวันบางครั้งต้องใช้เป็นแรมปีถึงจะรู้ข้อมูลต่างๆแต่ในปัจจุบันนี้นะครับถือเป็นเนียมัตอย่างหนึ่งนะครับที่อัลลอฮ์มอบให้เราก็คือการที่เราสามารถสื่อสาร มอบข่าวสารให้กับฝ่ายหนึ่งอยู่อีกซีกโลกหนึ่งรู้ภายในพริบตาเดียวนะครับดังที่เราปรากฏอยู่แล้วก็ทุกคนที่สัมผัสกันอยู่ แต่ในเนียมัตนั้นแน่นอนที่สุดย่อมจะมีบาลอย่อมจะมีความหายนะตามมานะครับย่อมจะมีความหายนะตามมา เนียมัตคือความรวดเร็วในการรับรู้ข่าวสารสื่อมีเดียต่างๆแต่ความหายนะความบาลอก็คือเกิดมาก็คือไม่สามารถที่จะกลั่นกรองข่าวสารนั้นออกไปได้ว่าข่าวสารนั้นอะไรคือข่าวสารที่จริงอะไรคือข่าวสารที่เท็จนะครับซึ่งในอายะห์กุรอานนะครับแน่นอนที่สุดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในฮุจญุรอตในอายะห์ที่6ได้กล่าวชัดเจนว่าโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายนะครับเมื่อมีคนฟาซิกคนหนึ่งมาบอกท่านเกี่ยวกับเรื่องข่าวใดๆก็แล้วแต่ มาบอกท่านเกี่ยวกับเรื่องข่าวสารต่างๆใดๆก็แล้วแต่ให้เรานั้นฟาตุบัยยินให้เรานั้นทำการวิเคราะห์สังเคราะห์ก่อน นะครับว่าข่าวนั้นเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องเท็จ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เปิดเผยว่าผลของการที่เราไม่วิเคราะห์คืออะไรครับอาจจะเป็นผลที่ทำให้ท่านนั้นเกิดความเสียใจอย่างใหญ่หลวงก็ได้นะครับตอนท้ายอายะห์ที่บอกจะทำให้ท่านเนี่ยเกิดความเสียใจที่อย่างใหญ่หลวงก็ได้ซึ่งภาพเหตุการณ์นั้นในสังคมบ้านเราตอนนี้ก็เกิดขึ้นอย่างนั้นนะครับ เราใช้สื่อเพื่อที่จะโจมตีซึ่งกันและกัน โดยที่เรารับข่าวสารมาไม่ได้มีการตุบัยยินไม่ได้มีการกลั่นกรองไม่ได้มีการวิเคราะห์ไม่ได้การพิจารณาเรารับมาและเราสามารถที่ส่งต่อได้เลย นะครับส่งต่อได้เลยนะครับพอส่งต่อไปแล้วข้อมูลที่เรารับมาเราไม่แน่ใจว่าข้อมูลนั้นอาจจะเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง 100% หรือไม่ เกิดเป็นข้อมูลที่ถูกต้องถือว่าอัลฮัมดุลิลลาห์เป็นการดะวะห์และตามทัศนะของอิสลามเพื่อส่งข่าวสารต่างๆข้อมูลดีๆให้กับคนอื่นแต่ในมุมกลับกันครับข้อมูลที่ได้รับอาจจะเป็นข้อมูลที่ในเชิงของเป็นข้อมูลที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเมคขึ้นมาสร้างขึ้นมาตกแต่งขึ้นมานะครับเราก็แชร์ต่อส่งต่อแน่นอนที่สุดเรากำลังเข้าข่ายในกรณีของการส่งความสิ่งที่ไม่ดีไปให้กับคนอื่นเกิดมีคนอื่นมีเชื่อในข้อมูลเหล่านั้นทุกอย่างเราในฐานะที่เป็นคนส่งผ่านต่อต้องรับผิดชอบนะครับซึ่งในกรณีดังนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดาในชีวิตประจำวันของเราที่เราจะต้องได้พบต้องได้เจอ ลักษณะนี้ครับพอจะทีความเข้าได้ในสมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ นะครับนั่นก็คือลักษณะของการยุแย่ การใส่ร้ายนะครับเกาลุนซารีการใส่ร้าย การที่เป็นพยานเท็จการที่ให้ลักษณะคำพูดหนึ่งคำพูดใดก็แล้วแต่แต่ลักษณะการยุแย่หรือการใส่ร้ายสมัยก่อนนะครับเราจะต้องเดินทางไปหาคนหนึ่ง เพื่อที่จะบอกข่าวนั้นให้กับใครสักคนหนึ่ง แล้วก็เชื่อตามสิ่งที่เราบอก หากคนนั้นเชื่อ นะครับแน่นอนที่สุด นะครับคนนั้นก็จะมีผลทำให้อีกคนหนึ่งจะต้องเกิดผลอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นในสมัยของท่าน อุมัรบินอับดุลอาซีซครับ มีผู้ชายคนหนึ่งมาร้องเรียนถึงผู้ชายอีกคนหนึ่งบอกว่า ผู้ชายคนนี้มีลักษณะเป็นอย่างนั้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 น นะครับท่านอุมัรก็เชื่อนะครับ เชื่อ แต่ท่านอุมัรก็ถามว่าจะให้ฉันทำกับเขาผู้นี้อย่างไร จะให้ฉันลงโทษกับผู้ชายคนนี้ไหมกับคนที่ท่านบอกนี่ครับจะให้ฉันลงโทษไหม แต่ฉันสามารถตัดสินได้ว่าตอนนี้คนที่นั่งอยู่กับฉันตอนนี้ก็คือผู้ชายที่มาฟ้องครับอยู่ข้างหน้าฉันตอนนี้ คุณกำลังอยู่ในอายะห์ของสุเราะห์ฮุจญุรอต อยู่ในที่บอกว่าอิซายา อายากุมฟาซิกเป็นคนฟาซิกอยู่ท่านอยู่ในฐานะของคนฟาซิกอยู่แต่กระบวนการจัดการกับผู้ชายอีกคนหนึ่งมันเป็นหน้าที่ของฉันที่จะต้องวิเคราะห์ว่าฉันจะต้องดำเนินการอย่างไรแต่ท่านที่ในฐานะที่มาฟ้องฉันณตรงนี้ ท่านเป็นคนหนึ่งจากคนที่ฟาซิกนะครับผู้ชายคนนั้นได้ยินก็เกิดความตกใจขึ้นมาแล้วก็กล่าวกับ ท่านอุมัรนะครับบอกว่าฉันจะไม่ขอนำข่าวใดๆก็แล้วแต่มาฟ้องท่านอีกต่อไปแล้วในลักษณะที่ข่าวที่ไม่ได้กลั่นกรองมาก่อนหรือข่าวที่ไม่ได้มีลักษณะของการที่เจตนาของฉันเพื่อที่จะปรักปรำให้ร้ายกับคนหนึ่งคนใดก็แล้วแต่ วันนี้เป็นเรื่องที่เราสามารถรับรู้ได้ครับในสังคมมุสลิมของเราในองค์กรของเราในมหาลัยของเราในทุกๆที่ ในสื่อมีเดียของเราที่เรารับรู้อยู่ เราใช้สื่อเพื่อถล่มอีกกลุ่มหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งที่เราไม่เห็นด้วย นะครับเป็นข้อมูลเชิงเปิดเผย วันนี้เราสามารถไปเปิดได้ในลักษณะข้อมูลเชิงเปิดเผยว่าเราใช้สื่อเพื่อการโฆษณาส่งเสริมชวนเชื่อกลุ่มของเราแต่ดิสเครดิตโจมตีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อประเภทไหนก็แล้วแต่ นะครับในฐานะที่เราไม่ใช่ผู้ที่ผลิตสื่อไม่ใช่ผู้ที่ควบคุมกำกับสื่อเราคือผู้ที่ใช้สื่อ เราจะส่งผ่านสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่ครับเราจะต้องตรวจสอบ ข้อมูลข่าวสารให้ชัดเจนก่อนที่จะส่งผ่านข้อมูลข่าวสารนั้นไปให้กับคนอื่นนะครับแต่ถ้าเมื่อหนึ่งเมื่อใดก็ตามที่เราไม่มั่นใจกับการส่งต่อข้อมูลข่าวสาร ให้เราไม่ส่งข้อมูลข่าวสารนั้นไปให้คนอื่นเป็นการที่ทางเลือกที่ดีสำหรับเรา แต่เมื่อเราส่งไปแล้วสื่อสารไปแล้วนะครับเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาผลกระทบมันจะเกิดขึ้นกับเรา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงเรื่องของคนที่พยายามใส่ร้าย หรือพยายามใช้สื่อต่างๆหรือพยายามคนที่ปลุกปั่นต่างๆนะครับไว้ในหะดีษหนึ่ง นะครับรายงานโดยท่านอับดุลเราะห์มานครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ตอนนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ได้อยู่กับแล้วก็ได้เล่าให้ฟังได้กล่าวได้ว่านะครับเอาไหมนะครับฉันจะบอกท่านถึงบาปผลบุญ ความบาปความผิดที่ใหญ่มากนะครับบิอัคบาริลอัลกะบาอิร นะครับความบาปที่ใหญ่หลวงมาก นะครับบรรดาซอฮาบะห์บอกก็ลูบาลา ก็ได้กล่าวว่าเอาครับ ฉันยินดีที่จะรับฟังท่านบอกมาได้เลยนะครับ ซึ่งคำพูดที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ถามว่าอะลาอุนับบิอุกุมบิอัคบาริลกะบาอิรท่านรอซูลุลลอฮ์พูดถึง3ครั้ง ถามถึง3ครั้ง ถามว่าเอาไหม นะครับฉันจะเตือนพวกท่านสักอย่างสักสิ่งสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เป็นบาปอย่างมากบาปอย่างมหาศาลบาปใหญ่มากนะครับ บรรดาซอฮาบะห์ก็ย้ำอีกว่าก็ลูบาลากุนนาบาลา รับครับ รอซูลุลลอฮ์ก็พูดย้ำอีกว่าเอาไหมฉันจะพูด บอกสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ให้กับท่าน นะครับ บรรดาซอฮาบะห์ก็ว่าก็ลูบาลาก็รับอีกหลังจากนั้นรอซูลุลลอฮ์ก็พูดออกไปนะครับรอซูลุลลอฮ์ว่าวะลาตุชริกุลลอฮ์ท่านพวกท่านทั้งหลายอย่าชิริกกับอัลลอฮ์นั่นคือสิ่งที่เป็นความผิดอย่างมหันต์ที่อัลลอฮ์ไม่สามารถให้อภัยกับเราได้ เราไปตั้งภาคีกับอัลลอฮ์ยกสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่มาเสมอเหมือนเทียบเคียงใกล้เคียงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือการตั้งภาคีอัลลอฮ์เป็นบาปเป็นผลบุญเป็นบาปความผิดที่ยิ่งใหญ่อย่างมากนะครับตามทัศนะของศาสนาอิสลามสองก็คืออุกูกุล อาวาลิดัยนี คนที่ ทรเนรคุณทรยศเนรคุณต่อพ่อแม่ของเขาทั้งสองคน นะครับถือว่าเป็นความผิดที่ยิ่งใหญ่มากในระบบของศาสนาอิสลามของเรา แล้วก็รอซูลุลลอฮ์หลังจากนั้นในสภาพที่รอซูลุลลอฮ์นอนเอนกายอยู่ครับ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นรอซูลุลลอฮ์ก็ลุกขึ้นนั่ง แล้วก็พูดแบบจริงจังมากบอกว่าชะฮาดะตุซซารี นะครับชะฮาดะตุซซารีการเป็นพยานเท็จ หรือเอาหรือรอซูลุลลอฮ์ว่าหรือเอาเกาลุซารีหรือคำพูดที่ซูรีก็คือคำพูดที่เป็นเท็จพยายามที่จะใส่ร้ายคนหนึ่งด้วยกับวิธีการหนึ่งวิธีการใดก็แล้วแต่ นะครับท่านอิหม่ามกอซาลีได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการใส่ร้ายหรือการยุแย่ให้คนหนึ่งคนใดมีความแตกแยกท่านได้บอกว่าการใช้วิธีเทคนิคใดๆก็แล้วแต่ครับที่มุ่งเพื่อที่จะทำลายคนหนึ่งคนใด ไม่ว่าวิธีการนั้น นะครับจะเป็นวิธีการพูดวิธีการสื่อสารวิธีการเขียนหรือวิธีการ ปาฐกถาอ่านคุตบะห์หรือวิธีการไหนก็แล้วแต่ที่ส่งเสริมก่อให้เกิดความแตกแยกขึ้นมาคนนั้นเข้าข่ายของผู้ที่ยุแย่และจัดอยู่ในประเภทของคนที่อยู่ในกะบาอิรอยู่ในบาปที่ใหญ่ของศาสนาอิสลาม นะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับที่เราใช้กันอยู่ไม่ว่าเป็นนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นระดับอาจารย์ไม่ว่าจะใครก็แต่เราหนีไม่พ้นเราบอกว่าเราหนีไม่พ้นระบบของโซเชียลมีเดียระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กเราหนีไม่พ้น ทุกคนจะต้องมีทุกคนจะต้องใช้ทุกคนจะต้องทำเราไม่ปฏิเสธแต่วันนี้เราต้องย้อนกลับมาดูฮุกกลมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกี่ยวกับเรื่องของการส่งต่อข้อมูลข่าวสารว่าเรากำลังเข้าข่ายของการที่ ให้ร้ายหรือกำลังเป็นพยานเท็จหรือพยายามที่จะสื่อสารหนึ่งสื่อสารใดก็แล้วแต่ที่ก่อให้เกิดผลกระทบกับคนหนึ่งคนใดหรือไม่ นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นแน่นอนที่สุดเราก็เป็นคนหนึ่งที่รอซูลุลลอฮ์ไม่ให้การรับรองและก็รอซูลุลลอฮ์ได้บอกว่าเราเป็นคนที่อยู่ในอัคบารุลกะบาอิรอยู่ในสถานะของผู้ที่ดำเนินการในความผิดที่บาปใหญ่นะครับนะนั่นก็คือสิ่งที่เราจะต้องมีความรำลึกซึ่งเรื่องพวกนี้ครับในประวัติศาสตร์ศาสนาอิสลามได้รับความบอบช้ำมาเป็นพอสมควร สมัยที่ไม่มีสมัยบรรดาซอฮาบะห์ต่างๆเราย้อนกลับไปดูสมัยของท่านอุสมาน เหตุที่ท่านอุสมานถูกฆ่าเหตุที่ท่านอุสมานถูกปิดล้อมบ้าน เพราะมีการปล่อยข่าวสารกันบอกว่าท่านอุสมานเป็นคนที่เห็นกับประโยชน์ส่วนตนเห็นกับประโยชน์ของตระกูลบานีอุมัยยะห์เหมือนกันยกย่องแต่งตั้งนะครับเป็นต้นเหตุของมันแล้วก็นำเงินส่วนหนึ่งไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของกิจการส่วนตัว จนทำให้บรรดาของ คนสมัยนั้นมีความเชื่อและมาปิดล้อมบ้านของท่านอุสมานและผลจบสุดท้ายก็คือท่านอุสมานโดนสังหาร และเป็นปัญหาจนกระทั่งถึงมาถึงปัจจุบันนี้มาถึงบ้านเรา ถามว่าการเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นไม่ใช่เพราะเป็นการปลุกปั่นการยุแยงตะแคงรั่วหรือการเป็นการส่งเสริมการใส่ร้ายหรือ อีกกรณีหนึ่งก็คือ ของท่านหญิงไอชะ นะครับท่านหญิงไอชะถูกได้รับความทุกข์อย่างมากกับการปรักปรำหรือใส่ร้ายในเรื่องของการเป็นชู้ นะครับเป็นชู้ นะมีคนที่กล่าวหาว่าท่านไอชะเนี่ยได้เป็นชู้กันแล้วก็ไปฟ้องท่านรอซูลุลลอฮ์จนกระทั่งอายะห์กุรอานได้ลงมายืนยันเกี่ยวกับความบริสุทธิ์ของท่านไอชะแต่ท่านไอชะต้องทนความทุกข์อยู่ประมาณเกือบหลายเดือนเหมือนกันกว่าที่อัลกุรอานจะลงมา แม้กระทั่งรอซูลุลลอฮ์เองก็ยังคอยอายะห์กุรอานเพื่อที่มายืนยันความบริสุทธิ์ไม่สามารถที่ตัดสินได้ว่าไอชะคือผู้ที่บริสุทธิ์จริงหรือไม่ นะครับจนกระทั่งไอชะมีความเศร้าใจมีความน้อยเนื้อต่ำใจบอกว่ารอซูลุลลอฮ์ท่านอยู่กับฉันท่านเป็นสามีของฉันท่านนะครับเป็นคนที่ให้ความรักกับฉันดูแลฉันมาตลอดณวันนี้มีแค่คนพูดว่าฉันเนี่ยมีชู้ท่านเชื่อแล้วหรือ นะครับ มิท่านเชื่อหรือ รอซูลุลลอฮ์ไม่สามารถให้คำตอบใดๆจนกระทั่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วะฮยูลงคำสั่งมาเป็นอายะกุรอานยืนยันความบริสุทธิ์แล้วก็รอซูลุลลอฮ์ก็นำข่าวสารนี้ไปบอกกับไอชะห์บอกว่าท่านคือผู้บริสุทธิ์ ที่ผ่านมาฉันไม่พูดอะไรเลยเพราะฉันต้องการให้อัลลอฮ์ยืนยันฉันไม่สามารถที่จะแยกได้ว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่จริงสิ่งที่เท็จฉันต้องใช้วิธีความนิ่งอย่างเดียว แต่ณวันนี้ท่านคือผู้บริสุทธิ์แต่ถามว่าวันที่ท่านไอชะห์มีความทุกข์อยู่ประมาณหลายหลายเดือนอยู่นะครับกว่าที่อายะกุรอานอายะนั้นจะลงมานะครับเป็นเพราะเหตุผลอะไรเป็นเพราะเหตุผลการให้ร้ายป้ายสีการยุแย่ตะแคงรั่วจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ครับ นะ มีคนด่าทอบรรดาซอฮาบะห์มีคนด่าทอบรรดา นะครับ อุมมุลมุมินีนมีคนด่าทอบรรดาอุลามะต่างๆมีคนด่าทอบรรดาคนมุญัดดิดต่างๆมีคนด่าทอบรรดาคนที่ดำเนินกิจการศาสนาอิสลามณปัจจุบันนี้ นะครับที่เราสามารถสัมผัสชีวิตได้ใช้อะไรด่าทอใช้สื่อต่างๆด่า นะครับและใช้สมุนต่างๆใช้พรรคพวกต่างๆส่งต่อข้อมูลกันใช้ระบบการแชร์กันใช้ระบบส่งต่อข้อมูลกันจนกระทั่งจากวันนี้ด่าที่กรุงเทพถึงที่ปัตตานีด่าจากปัตตานีถึงกรุงเทพด่าจากซาอุดีถึงที่ประเทศอินเดียด่าจากอินเดีย สามารถทำได้ในพริบตาเดียวนั่นคือฟิตนะห์ที่ยิ่งใหญ่มาก เราก็เลยต้องเรียนรู้สภาพของสังคม นะครับต้องเรียนรู้สภาพของการเปลี่ยนแปลงสภาพสังคมที่มันเข้ามาในชีวิตประจำวันของเรา เราไม่พูดถึงสภาพของโลกในปัจจุบันนี้ข่าวสารข้อมูลที่เรารับเกิดความสับสนไม่รู้อะไรคือจริงไม่รู้อะไรคือเท็จ นะครับส่งผ่านเรามาแต่ละวัน นะครับเป็นสังคมของโลกมุสลิมเราแต่เราจะทำอย่างไร ให้สภาพตัวของเรารับรู้ข่าวสารอย่างมีสติปัญญาและส่งต่อข่าวสารอย่างสติปัญญาเราจะต้องเป็นคนที่ไตร่ตรองดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืนยันให้กับเราในฮุจญุรอตในซูเราะห์ฮุจญุรอตนะครับนั่นก็คือเป็นข้อเตือนใจให้กับเราอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม มันอามิลซอลิฮันฟะลินัฟซิวะมันอาซาฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามินลิลอาบีด นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอายะห์กุรอานว่า ใครก็ตามครับที่ปฏิบัติความดี นะครับ เขาก็ได้รับความดีนั้นตอบแทน และใครก็ตามที่ปฏิบัติสิ่งที่ไม่ดี นะครับเขาก็ได้รับหนทางแห่งความไม่ดีนั้น แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่เป็นคนที่ฉ้อฉล นะครับลิลอาบีดบ่าวของพระองค์แม้กระทั่งน้อยครับ และอัลลอฮฺยืนยันในคำหลักฐานดังกล่าวก็คือฟะมัยยะมันมิสกอละซัรเราะติลค็อยรัยยะเราะวะมัยยะมันมิสกอละซัรเราะติลชัรรัยยะเราะ บุคคลใดก็แล้วแต่ครับกระทำความผิดความดีความไม่ดีสิ่งไม่ดีสิ่งดีแล้วแต่อัลลอฮ์หนึ่งซัรเราะห์ อัลลอฮ์ก็จะให้เห็นหนึ่งซัรเราะห์ในวันกิยามะห์ และบุคคลใดก็แล้วแต่ที่กระทำความดี นะครับหนึ่งซัรเราะห์หนึ่งธุลีหนึ่งอนูผงธุลีครับ ซัรเราะห์เป็นธุลีที่อ่อนมากเป็นธุลีที่เล็กมากอัลลอฮ์ก็จะให้เห็นผลของมันนะครับอัลลอฮ์จะเปิดเผยในวันกิยามะห์ เพราะอัลลอฮ์จะไม่ฉ้อฉลบ่าวของพระองค์นะครับแม้กระทั่งเล็กเล็กน้อยๆอัลลอฮ์ก็จะไม่ทำการฉ้อฉลนะครับเป็นข้อเตือนใจให้กับเราทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องนามธรรมไม่เรื่องรูปธรรมเรื่องของการ นะครับใส่ร้ายป้ายสีการยุแยในรูปของเว็บในรูปของทางอ้อมนะครับ อะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ฮัมดันกะซีรันกะมาอัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์อัรซะละฮูบิลฮุดาวะดีนิลฮักวะลิยุซฮิเราะฮูอะลัดดีนิกุลลิฮิวะลาวะกะริฮัลมุชริกูนอัมมาบะอดุฟะยาอัยยูฮันนาสอิตตะกุลลอฮ์ฮักกะตุกาติฮิวะลาตะมูตุนนะอิลลาอันตุมมุสลิมูน วะตะซิมูบิฮับลิลลาห์วะลาตะฟัรรกู วะกาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มัลอักรมุนนาสอัตกอฮุม โอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาและก็ผู้ที่มาร่วมละหมาดวันศุกร์นะครับ ขอเรียกร้องท่านอีกครั้งหนึ่งไปสู่ความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งไหนก็แล้วแต่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ นะครับเราก็ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอย่าละเว้นนะครับนั่นคือการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามเราห้ามปรามเรา ถึงแม้ว่าสิ่งห้ามนั้นเป็นสิ่งที่ละเอียดเป็นสิ่งที่เล็กมากสำหรับเราขอให้เราถือห่างไกลออกจากมันนะครับด้วยกับเหตุผลใดๆก็แล้วแต่นะครับอย่าเข้าใกล้มัน เมื่อเราอยู่อย่างนั้นได้แน่นอนที่สุดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้สิฟัตความยำเกรงให้กับเรา นะครับและเตือนเราอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการที่เรานั้นนะครับใช้สื่อต่างๆหรือว่าใช้ข้อมูลต่างๆในการที่จะทำให้เกิดความเสียหายต่อสภาพสังคมหรือตัวบุคคลตัวคนหนึ่งคนใดก็แล้วแต่ นะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรของเราก็ดีไม่ว่าจะเป็นสถาบันของเราก็ดีไม่ว่าจะเป็นในชุมชนมุสลิมของเราก็ดีการส่งผ่านใดๆก็แล้วแต่เราจะต้องคิดเสมอว่า การส่งผ่านนั้นก็คือการที่เรากำลังทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นผลทำให้เราเกิดการสอบสวนในวันข้างหน้านะครับการที่เราส่งผ่านไปหากเป็นข้อมูลที่ดี อัลลอฮ์ก็จะตอบแทนความดีให้กับเราแต่ในมุมกลับกันครับการส่งผ่านข้อมูลต่างๆนะครับหากเป็นข้อมูลที่ไม่ดี นะครับเป็นข้อมูลที่เพียงเกิดความสะใจเป็นข้อมูลที่ต้องการที่จะลดความน่าเชื่อถือของใครคนหนึ่งนะครับเป็นข้อมูลที่ต้องการที่จะนะครับทำให้องค์กรหนึ่งองค์กรใดกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดที่เคลื่อนไหวทางด้านเรื่องของศาสนาอิสลาม ลดต่ำลงขาดสมาชิกลงเสียหายลงนะครับแน่นอนที่สุดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะสอบสวนเราในวันข้างหน้านะครับเหมือนที่บอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ช่อเรา อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะฮีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนัลลอฮะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอิบรอฮีมกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอิบรอฮีมฟิลอาลามีอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอามีนยาร็อบบัลอาลามีนอัลลอฮุมมะฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาติอัฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมมะอันญัมนะฮาซาญัมอัมมัรฮูมาวะตะฟัรรุกนะมินบะดิฮิตะฟัรรุกันมะซูมาวะลาตัจอะลิลลาฮุมมะฟีนา วะลามะนะชะกียวะลามัครูดวะลามัครูมา وهب لنا مسيئنا مقصرنا لعاملنا ولا تهجنا اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غذرة واجعل آخر كلامنا عند انتهاء لنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله عمتنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.